ลองดูคนที่มีผิวส้มตรงนั้นสิ เขาทำตัวชิลบนดาวอังคารเป็นเวลาสักพักแล้ว ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาจึงดูมีสีผิวแทนที่ผิดเฉดสีไปหน่อย ก็นะ แคโรทีนอยด์ทั้งหมดในแครอท มันเทศ พริกหวาน มะเขือเทศ และฟักทองกำลังปกป้องเขาจากรังสี UV เหล่านั้น ยิ่งกินมากเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งเป็นสีส้ม และสำหรับความแข็งแรงของเขา มันเกี่ยวข้องกับแรงโน้มถ่วงของดาวอังคาร แรงโน้มถ่วงที่นี่ทำให้เรารับรู้น้ำหนักของเราแตกต่างกัน และถ้าคุณอยากเป็นบอสบนดาวอังคารนี้ คุณต้องกินให้หนัก อย่างเช่น ถ้าคนคนหนึ่งหนัก 68 กิโลกรัมบนโลก เขาจะรู้สึกว่าหนักไม่เกิน 25 กิโลกรัมบนดาวอังคาร ดังนั้น การกินมากเกินไปสามารถช่วยลดช่องว่างระหว่างแรงโน้มถ่วงกับน้ำหนักได้ ดาวพุธนั้นแตกต่างอย่างสิ้นเชิงเลย มันร้อนกว่ายางมะตอยของจอร์เจียในตอนกลางวัน แต่เย็นกว่าปราสาทของเอลซ่าในตอนกลางคืน คุณจะต้องทำจากโลหะที่มีจุดหลอมเหลวสูงจึงจะอยู่รอดได้ที่นี่ ซึ่งสำหรับมนุษย์ธรรมดาอย่างเรา คงเกรียมแน่นอน จริงๆนะ แม้ว่าดาวพุธจะเป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ที่สุด แต่ดาวศุกร์เป็นดาวเคราะห์ที่ร้อนที่สุด ถ้าอยู่บนดาวศุกร์ล่ะ ก็เหมือนกับมีชีวิตบนฝาแฝดชั่วร้ายของดวงอาทิตย์นั่นแหละ โดยทั่วไป อุณหภูมิที่นี่จะอยู่ที่ประมาณ 466 องศาเซลเซียสโดยเฉลี่ย การเอาชีวิตรอดในจุดเดือดของน้ำหรือในความร้อนจัดของดาวศุกร์เป็นสิ่งที่ท้าทายสำหรับสิ่งมีชีวิตบนโลกส่วนใหญ่ มีสิ่งมีชีวิตเพียงไม่กี่อย่างเท่านั้นที่สามารถทนต่ออุณหภูมิที่ร้อนระอุได้ ในขณะที่คนอื่นรีบไปสตาร์บัคเพื่อสั่งลาเต้เย็นพร้อมแสงแรกของดวงอาทิตย์ในฤดูใบไม้ผลิ ดังนั้นจึงไม่มีมนุษย์คนใดที่สามารถวิวัฒนาการมากพอที่จะอยู่รอดบนดาวศุกร์ได้ สิ่งมีชีวิตชนิดเดียวที่สามารถเติบโตได้น่าจะเป็นทาดิเกรดและพวกประหลาดที่ชอบใส่ซอสเผ็ดกับทุกอย่าง คุณสงสัยว่าทาดิเกรดคืออะไรใช่ไหม ก็นะ พวกมันตัวเล็กจิ๋วและน่ารักเหมือนหนอนผีเสื้อที่มีความอึดอย่างน่าทึ่ง พวกมันสามารถทนน้ำเดือด ความลึกของร่องลึกใต้ทะเล และอวกาศเยือกเย็นไร้แสงได้ เมื่อเร็วๆนี้ทาดิเกรดถูกรวมอยู่ในการศึกษาทางวิทยาศาสตร์ของยานอวกาศที่ชนกับดวงจันทร์อย่างโชคร้าย นักวิทยาศาสตร์คาดการณ์ว่าทาดิเกรดอาจรอดชีวิตจากการชน เฮ้ย คุณอยากจะแปลงร่างเป็นสัตว์ตัวนี้และอาศัยอยู่บนดาวศุกร์ไหมล่ะ เราจบเรื่องดาวเคราะห์หินแล้วมาต่อกันที่ดาวก๊าซดีกว่า ตอนนี้ดูเพื่อนคนนี้จากดาวเสาร์สิ มันมีครีบและไม่มีแขน มันมีรูเล็กๆที่ไม่มีใบหูภายนอกแทนที่จะเป็นหูปกติ ส่วนใหญ่บนดาวก๊าซยักษ์นี้จะเย็นกว่าหัวใจของแฟนเก่าคุณ โดยมีอุณหภูมิประมาณ-140 องศาเซลเซียส คุณไม่สามารถเดินบนมันได้ คุณจะสามารถกลายเป็นก้อนหิมะหรือผลึกน้ำแข็งได้หากรู้สึกอยากลงไปเล่น หลายๆอย่างบนดาวเสาร์ค่อนข้างคล้ายกับบนดาวพฤหัส ดังนั้น การกลายเป็นแมวน้ำและนอนชิวๆที่นั่นก็ไม่ใช่ความคิดที่แย่เท่าไหร่ อย่างน้อยคุณก็สามารถอยู่ที่นั่นได้โดยไม่ต้องเสียค่าเช่า นี่ผมยังไม่ได้พูดถึงเนปจูนกับยูเรนัสเลยนะเจ้าพวกนี้เป็นดาวน้ำแข็งที่ไม่มีพื้นผิวแข็ง แล้วสิ่งมีชีวิตที่มีเล็บแหลมคมที่เห็นในหนังล่ะ ใช่ พวกมันไม่มีอยู่จริง นอกจากนี้ดาวสองดวงนี้ไม่เอื้อต่อสิ่งมีชีวิต ดังนั้นผมขออยู่กินมันเทศบนดาวอังคารดีกว่า ขอบคุณมาก
ฉันหวังว่าคุณคงสบายดีนะ เพราะฉันเนี่ยมีงานยากมากๆมาให้คุณทำ ไม่ต้องห่วง มันสนุก คุณกำลังจะได้ไปเยี่ยมชมดาวเคราะห์ต่างๆในระบบสุริยะของเรา และพยายามวิ่งบนดาวเคราะห์แต่ละดวงด้วย มาคิดกันว่าที่ไหนที่คุณวิ่งได้เร็วที่สุด และที่ไหนที่คุณจะเดินแทบไม่ไหว ชายที่เร็วที่สุดในโลก ยูเซน โบลต์ วิ่งด้วยความเร็วเฉลี่ยประมาณ 38 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ความเร็วสูงสุดของเขานั้นสูงได้กว่านั้นอีก มากถึง 43 กิโลเมตรต่อชั่วโมง น่าเศร้าที่เราทุกคนนั้นเป็นยูเซน โบลต์ไม่ได้ คนทั่วไปวิ่งด้วยความเร็ว 10-13 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่บางทีอาจจะมีดาวเคราะห์ดวงหนึ่งที่คุณสามารถทำลายสถิตินักวิ่งระยะสั้นชาวจาเมกาที่โด่งดังได้ แต่อย่างแรกเลย อะไรที่ส่งผลต่อความเร็วของคุณเมื่อคุณวิ่งบนดาวเคราะห์ดวงอื่น แรกสุด แรงโน้มถ่วง ขึ้นอยู่กับความแรงของแรงโน้มถ่วงบนดาวเคราะห์ที่คุณไป มันจะส่งผลต่อน้ำหนักของคุณ และในกรณีส่วนใหญ่ ยิ่งคุณหนักเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งวิ่งช้าลงเท่านั้น นอกจากนี้บนดาวเคราะห์ดวงอื่นในระบบสุริยะของเรา ยกเว้นโลก คุณจะต้องสวมชุดอวกาศขนาดใหญ่ ถ้าไม่มีสิ่งนี้ โอกาสรอดของคุณก็ไม่มีเลย และอย่าลืมเกี่ยวกับสภาพอากาศที่รุนแรงบนดาวเคราะห์ส่วนใหญ่ด้วย ไม่ว่าจะหนาวจัดหรือร้อนจัด หรือว่าลมแรง ฉันหมายความตามนั้นจริงๆนะ ลมเหนียวแรงสุดๆ อย่างไรก็ตาม การเดินทางอันน่าทึ่งของคุณกำลังจะเริ่มต้น คาดเข็มขัดนิรภัย ดาวเคราะห์ดวงแรกในแผนการเดินทางของคุณคือดาวพุธ ในขณะที่คุณแอบมองดาวเคราะห์ดวงนี้ผ่านหน้าต่างยานอวกาศของคุณ คุณสังเกตเห็นว่าดาวเคราะห์ดวงนี้ดูคล้ายกับดวงจันทร์ของเราอย่างน่าขนลุก แต่เพียงครู่ต่อมาคุณก็รู้ว่ามันเป็นแค่ภาพลวงตา ทั่วพื้นผิวของดาวพุธ คุณเห็นหลุมอุกกาบาตที่เหลือจากหินอวกาศ นี่อาจจะทำให้การวิ่งของคุณบนดาวเคราะห์ดวงนี้ยากขึ้น เพราะเรื่องนี้เอง และเพราะชุดอวกาศขนาดใหญ่ของคุณด้วย แต่คุณจะอยู่รอดบนดาวพุธไม่ได้ ถ้าไม่ใส่ชุดป้องกันนี้ อุณหภูมิบนดาวเคราะห์ดวงนี้สุดโต่งมาก 427 องศาเซลเซียสในตอนกลางวัน และลบ 179 องศาเซลเซียสในตอนกลางคืน แต่มีสิ่งหนึ่งที่ช่วยคุณได้บนดาวเคราะห์ที่ไม่เป็นมิตรดวงนี้ สมมุติว่าคุณมีน้ำหนัก 70 กิโลกรัมบนโลก แต่บนดาวพุธคุณจะมีน้ำหนักประมาณ 26 กิโลกรัม ซึ่งหมายความว่าแม้ชุดอวกาศของคุณจะเถอะทะ คุณก็ยังเคลื่อนที่ได้เร็วกว่าที่คุณทำบนโลก และบางทีความเร็วของคุณอาจจะถึง 21 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้าคุณพยายามอย่างหนัก ดาวเคราะห์ดวงถัดไปในแผนการเดินทางของคุณ คือดาวศุกร์หรือที่เรียกว่าดาวรุ่ง ในขณะที่คุณเข้าใกล้ คุณจะเห็นดาวเคราะห์ที่แตกต่างจากดาวเคราะห์สีฟ้าที่คุณอาจจะเคยเห็นในหนังสืออย่างมาก ก่อนลงจอด คุณต้องผ่านชั้นบรรยากาศที่หนาแน่นมาก ซึ่งประกอบด้วยคาร์บอนไดออกไซด์ และในขณะที่ยานอวกาศของคุณกำลังเคลื่อนลงมา คุณก็มองเห็นดูเมฆหนาของกรดกำมะถันผ่านไปมา ดาวศุกร์มักถูกเรียกว่าแฝดของโลก เพราะดาวเคราะห์สองดวงนี้มีขนาดและความหนาแน่นใกล้เคียงกัน ไม่น่าแปลกใจเลยที่บนดาวศุกร์คุณมีน้ำหนักเกือบเท่ากับที่คุณหนักบนโลก 63 กิโลกรัม เพราะงั้นน้ำหนักของคุณจึงน้อยลงเล็กน้อยที่นี่ แต่อย่าลืมเกี่ยวกับชุดอวกาศของคุณล่ะ และด้วยสภาพเกือบเหมือนกันบนดาวเคราะห์ทั้งสองดวง คุณจึงวิ่งได้เร็วกว่าบนโลกเล็กน้อย โดยอยู่ที่ประมาณ 14 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความประทับใจแรกของคุณที่มีต่อดาวอังคารคืออากาศหนาวจัด อุณหภูมิเฉลี่ยที่นี่อยู่ที่ประมาณ -62 องศาเซลเซียส ดาวเคราะห์ยังดูเป็นสีแดงแม้อยู่ไกล เมื่อคุณก้าวเท้าก้าวแรกบนพื้นผิวดาวอังคาร คุณจะเข้าใจว่าทำไม พื้นดินปกคลุมไปด้วยฝุ่นสีสนิม ฝุ่นละเอียดชนิดเดียวกันกำลังลอยอยู่ในอากาศรอบตัวคุณ มองไปทางไหนก็เห็นสีทอง น้ำตาล แทน หรือแม้แต่สีเขียว ขึ้นอยู่กับแร่ธาตุที่ประกอบเป็นดิน ขนาดของชั้นฝุ่นจะแตกต่างกันไปในแต่ละพื้นที่ แต่ในสถานที่ส่วนใหญ่จะมีความหนาประมาณ 2 เมตร นั่นน่ะทำให้การวิ่งยากขึ้นมากเลย บนดาวอังคาร น้ำหนักของคุณจะน้อยกว่าบนโลกมาก แค่ 26 กิโลกรัมเท่านั้น นี่จะช่วยให้คุณบรรลุความเร็วที่น่าประทับใจ 19 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คุณเนี่ยเหมือนแชมป์เลยนะ บนขอบฟ้านั่นอะไรอ่ะ ดูเหมือนพายุทอร์นาโดเลย พายุฝุ่นเหรอ ถ้าอย่างนั้นก็ถึงเวลาวิ่งหนีแล้ว บางครั้งพายุฝุ่นจะปกคลุมทั่วทั้งดาวเคราะห์ และคุณยังเห็นพายุฝุ่นที่ใหญ่ที่สุดจากพื้นโลกได้อีกด้วย และตอนนี้คุณกำลังประสบปัญหา คุณเห็นดาวพฤหัสบดีนั่นไหม เช่นเดียวกับดาวเสาร์ มันเป็นดาวแก๊สยักษ์ ซึ่งหมายความว่าดาวเคราะห์ที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะ และดาวพฤหัสบดีมีขนาดใหญ่มากจนกลืนโลก 1,300 ใบได้ ไม่มีพื้นผิวที่เป็นของแข็งเลย คุณแค่ต้องนึกภาพว่าการวิ่งของคุณจะเป็นยังไงถ้าคุณวิ่งบนดาวพฤหัสบดีได้ ดาวเคราะห์ดวงนี้มีชั้นบรรยากาศที่ประกอบด้วยไฮโดรเจนและแก๊สฮีเลียม ในระหว่างการลงมา คุณชื่นชมเมฆหนาสีน้ำตาล สีเหลือง สีแดง และสีขาว ทำให้ดาวเคราะห์ดูมีสีสันและลายสวยงาม บนดาวพฤหัสบดีคุณจะหนักถึง 177 กิโลกรัม แค่เดินที่นั่นในขณะที่สวมชุดอวกาศเทอะทะ คุณก็เหงื่อแตกพลั่กแล้วล่ะ ถ้าคุณเหยียบพื้นผิวดาวเคราะห์ได้เลยก็นะ ถ้าคุณพยายามวิ่งที่นั่น ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดของคุณน่าจะเป็นความเร็ว 1.6 หรือ 3 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ที่เลวร้ายไปกว่านั้นคือ ดาวพฤหัสมีลมแรงมาก โดยมีความเร็วลมตั้งแต่ 322 ถึง 644 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เห็นวงแหวนนั่นไหม นั่นคือดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวแก๊สยักษ์อีกดวงที่ไม่มีพื้นผิวแข็ง ดาวเคราะห์ดวงนี้ประกอบด้วยไฮโดรเจนและฮีเลียมเป็นส่วนใหญ่ และอุณหภูมิกับความหนาแน่นของมันจะเปลี่ยนไปตามความลึกที่คุณลงไป ถ้าคุณตัดสินใจออกจากยานอวกาศและเหยียบพื้นผิวของดาวเสาร์ คุณก็จะตกลงไปในดาวเคราะห์ แต่จากข้างบนมันดูเหมือนว่าดาวเสาร์มีพื้นผิว ทรงกลมสีน้ำตาลอมเหลืองที่ดูทึบนั้น รายล้อมไปด้วยเมฆหลายชั้น ชั้นนอกที่มองเห็นได้ประกอบด้วยเมฆแอมโมเนีย ภายใต้พวกมันมีเมฆไฮโดรซัลไฟด์และชั้นในสุดประกอบด้วยเมฆน้ำ แม้ว่าดาวเสาร์เป็นดาวแก๊สยักษ์ แต่น้ำหนักของคุณก็คงไม่ต่างกันมากที่นี่ ประมาณ 75 กิโลกรัม นั่นเป็นเพราะแรงโน้มถ่วงของดาวเคราะห์ใกล้เคียงกับโลก แต่เนื่องจากสภาพของดาวเคราะห์และชุดอวกาศที่เทอะทะมาก คุณจะวิ่งช้าลงเล็กน้อยที่นั่นด้วยความเร็วประมาณ 6 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก่อนออกเดินทางคุณชื่นชมคุณลักษณะที่โด่งดังที่สุดของดาวเสาร์วงแหวนสีเทา สีเบจ และสีแทนที่ยอดเยี่ยม วงแหวนเล็กๆเหล่านี้ประกอบด้วยก้อนหินและน้ำแข็ง คุณยังเห็นดาวบริวารของดาวเสาร์จำนวน 53 ดวงด้วย โอ้นั่นมันไททันนี่ ดาวเคราะห์น้อยน้ำแข็งที่ใหญ่กว่าดวงจันทร์และดาวพุธของเราซะอีก มันเป็นดาวบริวารที่ใหญ่เป็นอันดับ2ในระบบสุริยะ ดาวเคราะห์ดวงถัดไประหว่างทางของคุณคือ ลูกบอลน้ำแข็งและแก๊สสีเขียวแกมน้ำเงิน มันคือดาวยักษ์น้ำแข็งยูเรนัส มันมีเฉดสีที่สวยงามเพราะแสงจากดวงอาทิตย์จะสะท้อนออกจากพื้นผิวของดาวเคราะห์ ดาวยูเรนัสไม่มีพื้นแข็ง เหยียบเบรกซะ ถ้ายานอวกาศของคุณหยุดได้ไม่ทันเวลา ยานอวกาศจะบินผ่านชั้นบรรยากาศชั้นบน และจมลงสู่ใจกลางของเหลวที่เป็นน้ำแข็งของดาวเคราะห์ ฉันไม่แน่ใจว่าคุณจะทำการทดลองวิ่งที่นี่ได้นะ แต่มาลองนึกภาพกันว่ามันจะเป็นยังไงบนดาวยูเรนัส น้ำหนักของคุณจะอยู่ที่ประมาณ 62 กิโลกรัม และเมื่อเทียบกับอุปสรรคทั้งหมด คุณเนี่ยจะวิ่งได้ค่อนข้างเร็วเลยทีเดียวล่ะ อย่างน้อย 13 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้าคุณไม่ได้ติดอยู่ในพายุเฮอริเคนแล้วก็นะ พายุรุนแรงเกิดขึ้นบนดาวเคราะห์ในฤดูร้อนเมื่อดาวยูเรนัสได้รับความร้อนมากที่สุด จากนั้นพายุเฮอริเคนก็กระจายได้ไกลกว่า 9,650 กิโลเมตร ดาวเนปจูน ดาวเคราะห์ที่อยู่ไกลที่สุดจากดวงอาทิตย์ มีขนาดใหญ่กว่าโลก 4 เท่า แต่หนักกว่า 17 เท่า พื้นผิวสีฟ้าที่คุณเห็นเมื่อเข้าใกล้ดาวเนปจูน เป็นชั้นของแก๊สหมุนวนและเมฆถาวร เนื้อดาวเคราะห์ประกอบด้วยน้ำ แอมโมเนีย และน้ำแข็งมีเทน มันเป็นสิ่งที่ใกล้เคียงกับพื้นผิวมากที่สุดที่ดาวเนปจูนมี แต่มันก็ไม่มีพื้นแข็งให้คุณเดิน เพราะงั้น อีกครั้งนะ พยายามใช้จินตนาการของคุณบนดาวเนปจูน คุณจะมีน้ำหนักมากกว่าที่คุณมีบนโลกเล็กน้อย 79 กิโลกรัม แต่ความเร็วในการวิ่งของคุณเนี่ยอาจจะช้ากว่าบน
คุณบินออกจากโลกด้วยยานอวกาศสุดทันสมัยที่ระยะปลอดภัย แต่แล้ว คุณเดินทางเร็วกว่าความเร็วแสงในห้วงอวกาศระหว่างดวงดาว เจ๋งสุดๆเลย แสงจากดวงดาวนับพันพุ่งผ่านตัวคุณ ไม่กี่นาที คุณก็อยู่อีกฟากหนึ่งของทางช้างเผือก และกำลังจะไปทำงาน การเดินทางดังกล่าวเป็นเรื่องปกติของมนุษย์มานานแล้ว เพราะคุณเป็นสมาชิกของอารยธรรมมนุษย์ที่ครอบครองจักรวาลทั้งหมด แต่มันใช้เวลาเกือบ 90 ล้านปีกว่าจะไปถึงจุดนั้น แล้วเราทำมันได้ยังไงล่ะ มันเหมือนเกมคอมพิวเตอร์ ในตอนแรกเรามียานอวกาศ 3 ลำที่สามารถเดินทางได้ 499 กิโลเมตรต่อวินาที แต่ละลำมียานล่าอาณานิคม 10 ลำ โดยยานใหญ่สามารถปลดล็อกยานเหล่านี้และส่งลงบนดาวเคราะห์ที่ต้องการได้ เรายังมียานเร็ว 2 ลำที่เดินทางได้เร็วกว่า 2 เท่า แต่สามารถตั้งรกรากได้เพียงดาวเคราะห์ดวงเดียว ดาวเคราะห์อาณานิคมแต่ละดวงสามารถส่งยานใหม่ได้ 1 ลำในการสำรวจ ดังนั้นมนุษยชาติจึงสามารถแผ่กระจายไปทั่วกาแล็กซี่ได้ภายใน 90 ล้านปี โดยเวลาส่วนใหญ่ถูกใช้ไปกับการบินจากดาวดวงหนึ่งไปอีกดวงหนึ่ง ดังนั้นปัญหาหลักของการล่าอาณานิคมคือความเร็ว ปี 2021 ยานอวกาศของเราสามารถบินได้ประมาณ 39,984 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นั่นเป็นความเร็วที่พอสำหรับการเดินทางจากนิวยอร์กไปลอสแอนเจลิสในเวลาไม่ถึง 4 นาที แต่การเดินทางไปยังดาวเคราะห์ที่ใกล้เคียงอย่างดาวอังคารยังคงต้องใช้เวลาประมาณ 7 เดือน ดาวฤกษ์ที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ที่สุดอย่าง Proxima Centauri อยู่ห่างออกไป 4.2 ปีแสง นั่นหมายถึงแสงซึ่งเป็นสิ่งที่เร็วที่สุดในจักรวาลใช้เวลา 4.2 ปีในการไปถึงที่นั่นจากดวงอาทิตย์ ส่วนจรวดของเราต้องใช้เวลาประมาณ 73,000 ปีกว่าจะไปถึงที่นั่น ซึ่งนานกว่าอารยธรรมมนุษย์ที่ก้าวหน้าที่มีอยู่ และกาแล็กซี่ทางช้างเผือกของเรามีความกว้าง 105,000 ปีแสง แม้แต่การเดินทางด้วยความเร็วแสงก็ยังต้องใช้เวลานานเป็นชาติ ดังนั้นตามธรรมชาติแล้ว มนุษยชาติจึงคิดหาวิธีอื่นในการเดินทาง มาข้ามไปยังอนาคตและจินตนาการว่าเราได้แก้ปัญหานี้แล้วกัน เราเริ่มเร่งความเร็วด้วยยานขนาดเล็กที่ขับเคลื่อนด้วยแสงเลเซอร์แบบกำหนดทิศทางจากโลกทำให้สามารถเร่งความเร็วได้ถึง 25% ของความเร็วแสง ซึ่งก็ยังช้ามากอยู่ดี ปัญหาก็คือสิ่งที่มีมวลนั้นเดินทางด้วยความเร็วแสงไม่ได้ ดังนั้นเราจึงใช้การขับเคลื่อนแบบอันคับเบียแทน วิธีนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการย้ายจุด A ไปยังจุด B แต่เป็นการบีบอัดช่องว่างระหว่างจุดเหล่านั้นแทน นี่คือกระดาษลายตารางหมากรุก ลองนึกภาพว่าคุณเดินทาง 3 ช่องไปยังจุดหมายปลายทางของคุณ แทนที่จะเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงให้เร็วที่สุด เราจะบีบสี่เหลี่ยมเหล่านี้เพื่อให้ยานอวกาศของเราอยู่ที่จุด B แทน หลังจากนั้นเราก็คลายการบีบกลับ อวกาศถูกทำให้เป็นเหมือนปกติ และแท้จริงแล้วเราก็ได้เดินทางในแบบที่หยุดนิ่ง นี่คือการทำงานของการขับเคลื่อนแบบอัลคับเบีย มันบีบอัดพื้นที่ด้านหน้ายานอวกาศ และขยายออกไปด้านหลัง ในทางทฤษฎีแล้ว ยานที่ขับเคลื่อนแบบอันคับเบียขับเคลื่อนด้วยความเร็วเท่าไหร่ก็ได้ เร็วกว่าความเร็วแสงด้วยซ้ำ แต่ปริมาณพลังงานที่จำเป็นในการทำเช่นนี้ต้องมีมหาศาล ซึ่งสามารถเทียบได้กับมวลพลังงานของดาวพฤหัสบดีทั้งดวงได้เลย ดังนั้นในขณะที่นักวิทยาศาสตร์บางคนกำลังทำงานเพื่อปรับปรุงการขับเคลื่อนแบบอันคับเบีย คนอื่นๆนั้นกำลังมองหาวัตถุลึกลับที่สุดที่อยู่ในจักรวาล นั่นคือหลุมดำ หลุมดำเป็นสิ่งที่หนักมากจนดึงดูดแม้แต่แสงได้ และไม่ยอมปล่อยให้ไปไหนด้วย ลองนึกภาพถึงแทรมโพลินทรงกลม นี่คือการอวกาศของเรา เราวางบาสเกตบอลไว้ตรงกลาง แทรมโพลินย้อยลงเล็กน้อย ตอนนี้วัตถุทั้งหมดที่เราวางบนแทรมโพลินจะกลิ้งเข้าหาบาสเกตบอล นั่นคือวิธีการทำงานของแรงโน้มถ่วง ถ้าคุณกลิ้งลูกกอล์ฟผ่านลูกบาส มันมีโอกาสหลุดออกจากตรงที่ย้อยลง ตอนนี้วางลูกโบลิ่งหนักๆไว้ตรงกลางแทรมโพลิน แทรมโพลินย้อยมากขึ้น ตอนนี้ลูกกอล์ฟกับลูกโบลิ่งก็จะตกลงไปที่ย้อยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ นั่นคือการทำงานของหลุมดำ และนักวิทยาศาสตร์บางคนเชื่อว่าอาจมีรูหนอนอยู่ที่ใจกลางหลุมดำ มันเป็นทางลัดระหว่างจุด A และจุด B ในจักรวาล เอาล่ะ กลับมาที่กระดาษของเรา แทนที่จะเดินตรงไปข้างหน้า เราพับกระดาษนั้นให้จุด A อยู่เหนือจุด B ตอนนี้เราทำรูในกระดาษแล้วย้ายไปที่จุด B จากนั้นก็คลี่มันกลับแบบเดิม และเรียบร้อย คุณมาถึงที่หมายแล้ว ดังนั้นจึงมีทฤษฎีที่ว่า ถ้ายานอวกาศเข้าสู่สนามโน้มถ่วงของหลุมดำและทนต่อความตึงเครียดที่น่าเหลือเชื่อนั้นได้ มันก็จะสามารถออกไปจุดอื่นที่จักรวาลรูหนอนนำไปที่นั่น ซึ่งอาจเป็นกาแล็กซี่อื่น หรือแม้แต่จักรวาลคู่ขนานก็ได้ เอาล่ะ การวิจัยของเราประสบความสำเร็จ และตอนนี้เมื่อดูแผนที่ทางช้างเผือก เราสามารถไปได้ทุกที่ สิ่งที่เหลืออยู่ก็คือการเลือกสถานที่ที่เหมาะสมในการตั้งอาณานิคม มีดาวประมาณ 1,000 ล้านดวงรอบๆ แต่ละดวงมีดาวเคราะห์ที่อาจจะเหมาะกับสิ่งมีชีวิต เราจึงต้องจำกัดพวกมันให้แคบลง อย่างแรก เรามองหาดาวฤกษ์อายุน้อย ซึ่งเกือบจะเหมือนกับดวงอาทิตย์ของเรา ถ้าอยู่ใกล้พวกมัน อาณานิคมของมนุษย์สามารถอยู่ได้นาน หลังจากนั้นเมื่อดาวอายุมากขึ้น มันจะเริ่มขยายตัวและเปลี่ยนเป็นสีแดง ในช่วงสุดท้ายของชีวิต มันสามารถดูดดาวเคราะห์ทั้งหมดที่อยู่รอบๆตัวมัน แล้วระเบิดออกอย่างแรงจนแสงจากการระเบิดสามารถมองเห็นได้หลายสิบปีแสง อย่างที่สองดาวผู้ท้าชิงสำหรับอาณานิคมมนุษย์ต้องอยู่ในเขตอาศัยได้ของดาวฤกษ์ มันเป็นจุดที่เหมาะสมซึ่งอยู่ไม่ไกลจากดาว และไม่ใกล้ดาวจนเกินไปทำให้ไม่หนาวหรือร้อนเกินด้วย กล่าวอีกนัยหนึ่ง น้ำบนดวงดาวนี้จะต้องดำรงอยู่ในรูปแบบของเหลว นอกจากนี้ ดาวเคราะห์ดวงนี้จะต้องมีพื้นผิวที่แข็งแรงเพื่อที่เราจะสามารถอยู่บนนั้นได้ ปัจจัยสำคัญอีกประการหนึ่งคือขนาดของดาวเคราะห์ ถ้ามันใหญ่เกินไป แรงโน้มถ่วงก็จะกดทับเรา ซึ่งยากต่อการกระโดด เดิน และยกน้ำหนักบนดาวดวงนี้ นั่นก็เพราะว่าเราคุ้นเคยกับแรงโน้มถ่วงของโลก ถ้าดาวเคราะห์ดวงนี้เล็กเกินไป เราจะรู้สึกเหมือนกับเป็นผู้แข็งแกร่งบนนั้น เราจะสามารถกระโดดได้สูงและยกของหนักๆได้มาก แต่หลังจากนั้นเราจะเสียความตึงตัวของกล้ามเนื้อ และสุขภาพของเราจะแย่ลง ดังนั้นเราจึงกำลังมองหาดาวเคราะห์ที่มีขนาดเท่าโลก โดยรวมแล้วเรามีระบบดาวประมาณ 100,000 ระบบที่เหมาะกับพารามิเตอร์ของเรา ดังนั้นเราจึงเริ่มสำรวจและตั้งอาณานิคม และนี่คือเป้าหมายแรกของเรา เราได้ตั้งชื่อดาวเคราะห์ดวงนี้ว่าเป็นบ้านใหม่ เราเร่งเครื่องยนต์ที่เร็วกว่าแสง และ เราอยู่ที่นั่นแล้ว แม้ว่าดาวนี้จะเข้ากับเกณฑ์ทั้งหมดของเรา แต่ก็ยังยากที่จะเรียกสถานที่นี้ว่าบ้าน ภูมิทัศน์ทะเลทรายที่มีหลุมอุกกาบาตและหุบเขามากมายทำให้เราต้องทำงานอย่างหนักเพื่อทำให้สถานที่แห่งนี้ดูเหมือนโลก ระยะการสร้างและปรับเปลี่ยนสภาพบรรยากาศของดาวเคราะห์กำลังจะเริ่มต้นขึ้น นั่นหมายความว่าเรากำลังจะเปลี่ยนสภาพอากาศและบรรยากาศของที่นี่ เราต้องการไนโตรเจน 78% และออกซิเจน 21%เพื่อที่เราจะสามารถหายใจได้โดยไม่ต้องใช้ชุดอวกาศ ดังนั้นเราจะเปิดตัวโรงงานผลิตอากาศ ส่วนโรงอื่นๆก็ผลิตน้ำ อีกทั้งเรากำลังสร้างโรงไฟฟ้า และโรงงานผลิตเชื้อเพลิงสำหรับยานอวกาศ และท้ายที่สุดนี้คือการสกัดอาหาร และเมื่อทุกอย่างพร้อม อาณานิคมที่นี่ก็สามารถดำรงอยู่ได้ด้วยตัวของมันเอง และหลังจากผ่านไปหลายศตวรรษ ดาวเคราะห์ดวงนี้จะได้รับการพัฒนาและมีประชากรมากพอที่จะส่งสำรวจไปยังอาณานิคมของโลกใกล้เคียงได้ เป็นเวลาหลายล้านปีแล้วที่มนุษยชาติได้ขยายอาณาเขตไปทั่วทางช้างเผือก จากดาวเคราะห์ดวงหนึ่งไปอีกดวงหนึ่งจนสามารถตั้งอาณานิคมกาแล็กซี่ของเราได้ ตอนนี้มนุษยชาติไม่ได้เป็นเพียงสิ่งมีชีวิตที่อยู่บนดาวเคราะห์หลายดวง แต่ยังอยู่ระหว่างดวงดาว